แปรงล้างขวด ต้นกิ่งใบอ่อนช้อย สวยงามมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ คลิปนี้ก็จะมาเสนอต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นรูปร่างหน้าตาที่แปลกมากนะครับ นั่นก็คือต้นแปรงล้างขวดนะครับ ต้นแปรงล้างขวดนั้นมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ จึงมีรูปทรงและสีสันของดอกที่แตกต่างกันไปมากมายเลยนะครับ แต่ในประเทศไทยแล้วโดยมากจะพบสีแดงแล้วก็สีชมพูเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับรูปทรงก็มีทั้งแบบเป็นพุ่มแล้วก็เป็นต้นไม้ทรงสูงนะครับ ด้วยลักษณะเด่นของช่อดอกที่มีสีสันสวยงามนะครับ รูปทรงงดงามแปลกตาดีนะครับทำให้หลายคนปลูกไว้ในบ้าน หรือสวนเพื่อเป็นไม้ประดับนะครับ สร้างความสวยงามบรรยากาศโดยรอบได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ต้นแปรงล้างขวดหรือ Bottle brush นะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ ชนิดหนึ่งที่นำมาปลูกกันเป็นไม้ประดับแล้วก็ไม้ยืนต้นในเมืองไทยไม่นานนี้เองนะครับ สำหรับความงามของทรงต้นกิ่งใบอ่อนช้อยย้อยลงเป็นพวงพู่คล้ายต้นหลิวเลยนะครับ ใบนั้นเล็กยาวปลายแหลมนะครับ ออกรอบๆกิ่งเป็นพู่ยาวสวยงามมากเลยนะครับ ดอกนั้นออกที่ยอดกิ่งเป็นช่อยาวมีสีสันต่างๆกันนะครับ ลักษณะช่อดอกดูคล้ายแล้วเหมือนแปรงล้างขวดเลยนะครับ เขาจึงเรียกกันว่าต้นแปรงล้างขวดนะครับ ในเมืองไทยนั้นก็นิยมนำมาปลูกกันตามบ้านแล้วก็ตามที่ต่างๆนะครับ ยังนำมาประดับสวนกันมากด้วยนะครับ เพราะว่ารูปทรงสวยงามดอกมีสีสันสดใสด้วยนะครับ แต่ในเมืองไทยเห็นมีแต่ดอกสีแดงและก็สีชมพูเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทรงต้นนั้นก็ไม่เกะกะด้วยนะครับ ไม่กินเนื้อที่เหมือนไม้ยืนต้นชนิดอื่นๆด้วยนะครับ จึงเหมาะที่จะนำมาปลูกประดับในบริเวณบ้านที่มีพื้นที่จำกัดไม่กว้างขวางนักนะครับ ขยายพันธุ์ได้ง่ายและก็รวดเร็วนะครับ จึงปลูกกันแพร่หลายทั่วไปในประเทศไทยเลยนะครับ ต้นแปรงล้างขวดนั้นมีทั้งชนิดที่เป็นไม้พุ่มและก็เป็นไม้ทรงสูงนะครับ มีใบเล็กและก็แหลมยาวด้วยนะครับ แตกใบรอบกิ่งเป็นพู่ยาวห้อยลงนะครับ ดอกออกที่ยอดช่อดอกเรียงรูปนะครับ มีก้านเกสรที่มีสีสันต่างๆกัน และก้านเกสรตัวผู้ยาวกว่ากีบดอกนะครับ ส่วนผลนั้นแห้งไม่มีเนื้อนะครับ วิธีการขยายพันธุ์แล้วก็การปลูกนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็ได้แก่การตอนกิ่งหรือปักชำกิ่งนะครับ ต้นแปรงล้างขวดชนิดที่เป็นต้นไม้ที่ปลูกกันในทุกวันนี้ก็ขึ้นได้ดีในดินเกือบทุกชนิดเลยนะครับ ที่จะต้องมีความชื้นพอนะครับ เมื่อต้นยังเล็กอยู่ ต้นจะโน้มและเอ็นไม่ตั้งตรงนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ควรหาหลักยึดลำต้นให้ตั้งตรงในในตอนแรกด้วยนะครับ ก่อนอายุประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีก็จะออกดอกนะครับ เมื่อปลูกจากกิ่งตอนสูง สอง ฟุตศัตรูที่รบกวนก็จะเป็นศัตรูธรรมดาทั่วไปนะครับ เช่น หนอนม้วนใบ เพี้ย ส่วนมากก็จะใช้ฉีดยาฆ่าแมลง เช่นยาปราบแมลงทั่วๆไปนะครับ ไม่มีปัญหาและอุปสรรคอะไรมากมายกว่านี้นะครับ สำหรับต้นแปรงล้างขวดนั้นหากดูเผินๆจะคล้ายกับต้นหลิวมากเลยนะครับ จึงจึงมีชื่อพ้องว่าหลิวดอกนะครับ ดอกแปรงล้างขวดนั้นจะออกบริเวณใกล้ปลายยอดนะครับ แต่ละช่อประกอบด้วยดอกย่อยจำนวนมากเรียงกันเป็นระเบียบรอบกิ่งก้านคล้ายกับแปรงล้างขวดนะครับ ช่อดอกนั้นก็จะยาวประมาณมากกว่าหนึ่งคืบของมือผู้ใหญ่นะครับ จึงทำให้เวลามีดอกบานสะพรั่งพร้อมกันทั้งต้นดูสวยงามน่ารักมากเลยนะครับ สำหรับดอกนั้นก็จะออกทั้งปีนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ